ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วิวัจีกัมมัง มโนกัมมัง กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม บาปเพราะโลโภ บาปเพราะโมโห บาปเพราะโทโส บาปโบราณกรรม บาปปัจจุบัน กรรมอันว่ากรรมใดๆ และเจตนา ทั้งที่ระลึกได้ หรือระลึกไม่ได้ ทั้งต่อหน้าก็ดี ทั้งลับหลังก็ดี ขอคุณแม่เต่าหริจำปา ได้โปรดอโหสิกรรม เอวังอนัตติโต สาธุ เอาดอกไม้วางไว้ในถาดเด้อ กระเสือแม่ ให้หน้าตากาเฮียนผ่าน บ้านซองลาว นะครับเราก็โอ้ยเราเห็ดให้ลูกให้หลานหลาย
ครับเอกภพนะซื้อได้หลายเด้อ ซื้อของเราอะไรได้
คุณแม่เต่าเราก็สิไปพุ่นละ อยู่ภพใหม่ นะครับ เป็นภพไอ้ ที่มีความสุขคือสุคติภพ นะครับ เฮือนซ่านบ้านซองให้หน้าตากา กะสิได้ทิมไว้ให้ลูกให้หลาน เป็นผู้รักษา นะครับต่อไป เพิ่นกะสิพุละไปหาเอาทางภพใหม่นะครับ ภพที่ดีๆของเพิ่นภายข้างหน้านะครับ